Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใบเตยค่ะ
แป้งค่ะ
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello
Today
Today เอ๊ะ แป้งจ๋าที่นี่ไหนคะ คุณนะ เหมือนบ้านเก่าเราเลย บอกว่านะไหนจะพาไปกินข้าวไม่ใช่หรอจะทำไมพามาที่นี่เล่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มา
ใจเย็นๆดีเตยที่แป้งบอกเตยว่าจะพามากินอาหารอร่อยอร่อยชิลกับบรรยากาศที่บอกเลยว่าเย็นสบายสดชื่น
อะฮะ อือหือ อือหือ
เนาะแล้วก็ที่สำคัญบอกเลยว่าอาหารเนี่ยราคาสบายกระเป๋า
อ่าฮะ
ที่สำคัญนะร้านอาหารเนี่ยเขาอยู่ที่ในสวนสัตว์ไง
โอ้
ที่ชื่อว่าร้านอาหาร The Zoo Food and Beverage นั่นเอง และยังไม่พอนะนอกจากแป้งจะพาใบเตยนะ
ว้าว
ไปกินของคาวแล้วเดี๋ยวตบท้ายเลย พาไปกินของหวานซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ในตรงกลางของพิพิธภัณฑ์ในเชียงใหม่ของเรานั่นเองนะ
อ่ะฮะ อ๋อ
ที่ชื่อว่า Cafe The Museum นั่นเอง
โอ้
ซึ่งร้านนี้เนี่ยนอกจากว่าจะพาไปกินของหวานแล้วยังไม่พอนะ วันนี้แป้งจะพาไปเจอกับแขกสุดพิเศษเลย
อ่ะฮะ
ที่เขาเป็นบาริสต้าสุดหล่อ
โอ้
สุดหล่อ
จริงปะหล่อเนี่ย
ล่ำ เบิก ขาว โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้เขาเนี่ยจะมาสอนเรานะทำกาแฟ มาสอนเราทำวิธีการทำกาแฟ
โอ้โห
แล้วก็บอกเลยว่าบรรยากาศร้านเนี่ยสุดชิลมาก
จริงปะ
พูดแล้วอยากไปปะแต่ตอนนี้หิวแล้ว
อยากไป หิวมากแล้วอยากไปก่อน
เดี๋ยวเขาไปกินก่อน
ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปกินผู้
The Zoo Food and Beverage กันก่อน
โอเค
โอเคใบเตยพร้อมแล้ว แป้งพร้อมแล้วงั้นคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะงั้นตามกันมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอน ว่าแต่ว่าได้ยินข่าวมานะคะว่าที่นี่มีเมนูเด็ดๆหลายเมนูเลยซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยก็มีดีไซน์ที่น่ารักน่ารักด้วยกิ๊บเก๋ด้วยวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตพี่แอนลองแนะนำเมนูเด็ดๆมาให้ใบเตยกับแป้งและก็ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ มาดูที่เมนูแรกนะคะ เป็นข้าวอบสับปะรด เมนูนี้ชาวต่างชาติจะสั่งกันเยอะมาก ก็คือเป็นข้าวไปผัดรวมกับพวกสมุนไพรต่างๆ มีถั่วลันเตา แครอท แล้วก็ มีเม็ดมะม่วงค่ะ แล้วก็เราเสิร์ฟคู่กับ หมูหยองกับไข่เจียวด้วยนะคะ อันนี้ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ มาดูเมนูถัดไปเลยนะคะ ปลากระพงคั่วพริกเกลือค่ะ ปลากระพงนี่คือเราจะทอดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยนะคะ คือไม่ต้องห่วงเรื่องก้างค่ะ แล้วก็ซอยพริกกับเกลือลงไปคั่วในกระทะก่อนผัดกับเนย อันนี้เมนูนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยเมนูถัดไปเลยนะคะ โรตีเขียวหวานไก่ เมนูนี้ก็นิยมเหมือนกันค่ะ ก็คือเราจะทอดโรตีให้กรอบๆแล้วถ้าทานคู่กับเขียวหวานข้นๆเลยค่ะแบบเป็น dip เครื่องเยอะค่ะ แล้วก็ทางร้านนอกจากเมนูต่างๆ แล้วเรายังมีเมนูเซตด้วยนะคะ ช่วงกลางวันเป็นเมนูชุดประหยัดค่ะ ก็เราจะมีเป็นหลากหลายเมนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ ผัดขี้เมาทะเลค่ะ ทานคู่กับเฟรนช์ฟรายเสิร์ฟพร้อมกัน แล้วก็มีน้ำโค้กให้ด้วยนะคะ แก้วหนึ่ง ราคาประหยัดมากค่ะ 99 บาทมีหลายอย่าง และนอกจากอาหารคาวแล้วเราก็ยังมีอาหารหวานด้วยนะคะ มีของหวานขึ้นชื่อของร้านเราเลยค่ะ เป็นข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนี่คือเราจะออกแบบให้มันกิ๊บเก๋กว่าที่อื่นหน่อย เราจะห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะแล้วนำไปทอดก่อนค่ะ สอดไส้ด้วยมะม่วง ทานคู่ข้างใต้จะเป็นแยมส้มกับซอสบางอย่างที่เราเป็นสูตรเฉพาะของร้านเรานะคะ รับรองค่ะอร่อย
สุดยอดไปเลยค่ะพี่แอนแต่ละเมนูของพี่แอนเนี่ยนะคะ ถือว่าเด็ดจริง ๆ เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ที่เป็นเซ็ตก็ถูกมากเลยอยู่ที่เซ็ตละ 99 บาทเท่านั้นเองนะคะ ว่าแต่ว่าค่ะพี่แอนทางร้านเนี่ยหายากไหมคะ ไม่ทราบว่าจะบอกเส้นทางคุณผู้ชมยังไงดีเอ่ย
ค่ะทางที่มาร้านก็ไม่ยากเลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ทางหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ ตรงข้ามกับช่องขายตั๋วทางเข้าสวนสัตว์นะคะ เราบอกทางช่องขายตั๋วได้เลยค่ะว่ามาร้านเดอะซูไม่เสียค่าจอดรถค่ะ เข้าฟรีค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ แล้วก็กลางคืนเรามีโฟกซองด้วยค่ะ ฝากยังไงก็ฝากร้านเดอะซูด้วยนะคะ รับรองเลยค่ะ บรรยากาศดีดนตรีเพราะราคามิตรภาพค่ะ
อือหือต้องบอกเลยนะคะว่าอาหารทุกจานที่พี่แอนแนะนำเนี่ยน่าทานมากๆทุกจานเลยแถมยังไม่พอนะคะบรรยากาศที่ร้านนี้ก็แบบสุดชิลมากๆเลยเย็นสบายนะคะ บอกเลยว่าใกล้กับธรรมชาติร่มรื่นมากเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยแป้งและใบเตยถูกใจมากและเชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องถูกใจแน่นอนนั่นก็คือสบายกระเป๋าราคาไม่แพงอย่างที่คิดนั่นเองค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะแป้งกับใบเตยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนนะคะ ที่มาช่วยแนะนำเมนูอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ และก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ใจดี The Zoo Food and Beverage ที่นี่ด้วยนะคะงั้นแป้งกับใบเตยนะคะ ต้องขออนุญาตพี่แอนและคุณผู้ชมนะคะ ที่จะลงมือทานกันเลยนะคะ
You could act precocious, you could be ferocious, you could run away from me and hide. But I'm not gonna worry, I'm not in a hurry. You will come around to me in time. 'Cause love is everything that you need. It always comes back to love. Kissing and hugging is the air that I breathe. I'll always make time for love.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โอ๊ยถึงหรือยังเนี่ยฮะ เลี้ยวทางไหนต่อหรือเปล่า
นี่ไงที่แป้งได้สัญญากับเตยไว้ไงว่าจะพามากินร้านกาแฟชิลๆบรรยากาศชิลๆแล้วก็ที่สัญญาไว้ว่าจะพามา หาบาริสต้าสุดหล่อของเราก็นี่ไงร้านคาเฟ่เดอะมิวเซียมอยู่ตรงนี้นี่ไง
โอเค
เมื่อกี้จะบอกเลยว่ากินอาหารของคาวไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาตบของหวานกันต่อร้อนก็ร้อนแบบนี้เดี๋ยวเราไปหาน้ำดื่มเย็นๆข้างในกันดีกว่า
โอเคเตยชักอยากจะกินน้ำละร้อนมากเลยตอนนี้
งั้นแม่เตยกับคุณผู้ชมตามแป้งมานะคะ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอาคะรู้สึกว่าทางร้านเนี้ยจะมีเมนูทั้งเค้กทั้งไอติมใช่ไหมคะได้ยินข่าวมาไม่ทราบว่าที่เอกลักษณ์ที่เป็นเฉพาะเด่นเลยของทางร้านจะเป็นตัวไหนคะ
ครับตัวแรกเลยนะครับก็เป็นคาเฟ่เดอะมิวเซียมนะครับเป็นเค้กชาไทยประจำร้านเลยนะครับ เอกลักษณ์ของมันก็คือเค้กเป็นที่เป็นเนื้อมูสนะครับแล้วก็เราจะเสิร์ฟของเมลอนแล้วก็ผลไม้ ตามครับเพื่อให้ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับที่จะเสิร์ฟครับผมครับตัวต่อไปก็เป็นไอศครีมนะครับ จะเสิร์ฟพร้อมเมลอนนะครับมี3ก้อนให้เลือกครับส่วนไอติมนี้เราจะใช้ของเอเต้นะครับก็อร่อย ขึ้นชื่อตามเอเต้เลยครับส่วน ผลไม้นี้ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลครับครับร้านเราก็จะมีอิตาเลียนโซดานะครับที่จะมีหลากหลายผลไม้มากเลยก็จะเป็นอันนี้คือที่เอามายกตัวอย่างคือสตรอเบอรี่โซดานะครับก็จะเป็นสีสันน่าทานอย่างเงี้ยแหละครับ ก็เหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนนี้ครับผมแต่มีหลากหลายมากกว่านี้นะครับมีกีวี หลากหลายผลไม้ครับแล้วแต่ความชอบของลูกค้าครับ
คุณอาคะพอดีว่าตอนที่เข้าไปในร้านเนี่ยแป้งเห็นมีแก้วกาแฟเนี่ยหลากหลายลักษณะลวดลายมากเลยเนี่ยอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงอะคะ
ครับที่คุณแป้งเห็นนะครับก็คือลาเต้อาร์ตนะครับเป็นกาแฟร้อนนะครับที่ใช้ฟองนมร้อนนะครับถ่าเทลาย ให้เกิดลวดลายทำให้เกิดสีสันในการน่าดื่มเอาง่ายๆก็คือน่าดื่มนะฮะคุณแป้งอยากลองทำดูบ้างไหมครับ
โหจริงเหรอคะที่จะให้แป้งกับใบเตยลองหัดทำอ่ะ โหงั้นยังไงเนี่ยคุณอาช่วยสอนวิธีการทำลาเต้อาร์ตให้แป้งกับใบเตยด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวแป้งกับใบเตยนะคะขออนุญาตคุณผู้ชมจัดการของที่อยู่ข้างหน้านี้ก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวแป้งกับใบเตยจะมาสาธิตวิธีการทำกาแฟลาเต้ให้คุณผู้ชมดูรอบหน้านะคะ
คุณอาคะ งั้นเดี๋ยวเตยกับแป้งก็ขอลองทำลาย basic ง่ายๆจากทางร้านเลยนะกันนะคะ
นะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบ basic ให้เลยแล้วกันนะครับ ครับตามมาชมกันนะครับสำหรับการเทลาเต้อาร์ตก็ไม่ยากครับอยู่ที่ว่าเราจะทำเป็นลายอะไรนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือเทนมยกนมให้สูงนะครับจากระดับแก้วพอยิงนมได้สักพักให้เก็บลายของฟองนมนะครับจากนั้นให้สะบัด ให้เกิดรูปเป็นรูปใบไม้นะครับ จบท้ายด้วยการเทรูปหัวใจ ครับผม อย่างแรกเลยนะครับ
อุ้ยร้อนสูงๆนะคะ
นมให้สูงโอเคพอครับ
หยุด
ทีนี้เราก็จิก
แล้วไงต่อ จิกมัน
ให้มันเป็นรูปหัวใจครับเห็นไหมเป็นฟองแล้วเราก็ยกขึ้น
จะเป็นเหรอคะโอ้ยร้อนมาก
หัวใจอันนี้ยังเบสิกอ้ยู่
โอ อันนี้หัวใจหรือก้อนอะไรคะคุณอา
อย่างแรก
เมื่อกี้นะคะ ของเตยเป็นรูปหัวใจนะ
เหมือนเดิมเลยนะครับ
ตอนนี้ของคุณแป้งเป็นใบไม้
พอก่อน ทีนี้เราก็จะจิก เราก็สะบัด
จิกไปเลย
สะบัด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 ใช่แล้ว
สะบัดสะบัดสะบัด เหมือนงูใช่ไหมคะ
สะบัดสะบัดสะบัดไป
ไม่ลายนี้ง่ายกว่าของเตยอีกอ่ะ
นี่ไงสำหรับคุณแป้ง
อุ้ยเป็นใบไม้จริงๆด้วยอ่ะ
อ๋อ
คุณแป้งเคาะด้วย
ขอไง
นี่สำหรับคุณแป้งอันนี้ถ้าเกิด
โอ้ยอะไรอ่ะ
ฝึกอีกนิดหน่อยก็เซียนเลยครับชำนาญเลยใบไม้แบบ สวยๆเลยใช่ครับ อันนี้ยังครั้งแรกนะครับอันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
โห
โอ้ยอะไรอ่ะแก้วเข้าไปหัวใจอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ของเตยเป็นรูปหัวใจอ่ะแต่ก็สวยนะสวยกว่านี้เยอะเลยจริงไหมคะท่านผู้ชม
แต่แป้งว่าของแป้งสวยกว่านะ เป็นรูปใบไม้ถึงจะเป็นลายเรียบๆแต่มันคลาสสิกได้ใจเลย
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอย่าเพิ่งมาเสียเวลาใครสวยใครถูกกันดีกว่าเอาง่ายๆว่าตอนนี้เราสองคนกำลังเป็นมือใหม่นะคะแต่ทางร้านรับรองสวยกว่าเราสองคนแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมฝีมือของแป้งกับใบเตยพอที่จะสู้กับบาริสต้าสุดหล่อของเราได้ไหมคะ
ยอมรับเลยนะคะว่าวันนี้ทั้งอร่อยแล้วก็สนุกมากเลยค่ะคุณแป้งและที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณคุณอามากเลยนะคะและก็ขอขอบคุณทางร้านกาแฟคาเฟ่เดอะมิวเซียมค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เราสองคนค่ะ
ครับก็สำหรับร้านผมนะครับก็คาเฟ่เดอะมิวเซียมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับก็อย่าลืมมาทานกันเยอะๆอุดหนุนกันเยอะๆนะครับร้านเปิดปิดในเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับขอบคุณครับ
วันนี้แป้งและใบเตยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการ Hello Today
Hello today
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้งั้นอย่าง
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
นี้เนี่ยเดี๋ยวแป้งกับขอบแหนึ่งสองสามโอ้งั้นเดี๋ยวแป้งกับใบ
I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
เตยนะคะขออนุญาตคุณผู้ ชมผู้ชม
I'm all about that bass,
โอ้งั้นเดี๋ยวแป้งกับใบเตยนะคะขออนุญาตคุณผู้ชมจัดการของที่อยู่ข้างหน้านี้ก่อนละ
no trouble. I'm all about that bass, about that bass.
กันนะคะแล้วเดี๋ยวแป้งกับใบ เตยจะมาสาธิตวิธีการทำกาแฟ ลาเต้ให้คุณผู้ชมดูรอบหน้านะคะ
I'm bringing booty back. Go ahead and tell them skinny bitches that. No, I'm just playing. I know y'all think you're fat, but I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size.